สวัสดีครับผม มาพาชมทุเรียนอีกแล้วนะครับ วันนี้นำเสนอสายพันธุ์ แก้วลับแลครับผม ฟินสุดๆ ผมชิมแล้วผมต้องปลูกเลย สุดยอด เนื้อครีมมี่มากๆครับผม ละเอียดละมุนมาก ติดใจเลยครับ อันนี้เป็นพันธุ์สั่งมาจากท่านประธานป้อมนะครับ พี่ป้อมประธานชมรมทุเรียน100สายพันธุ์นะครับผม ภาคใต้ครับผม ต้นนี้ก็2 ปีกว่าๆแล้วครับ เสริมรากด้วยนะ เสริมขาไว้แล้วด้วยครับผมนี่ อันนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับ เนี่ย เราก็แปะติดกันเลย นี่ มันแปะต้องแปะสูงหน่อยเพราะว่า ห่างไปนิดนึง เนี่ยครับ แปะแล้ว สักเดือนก็เปิดได้ครับ ติด เพิ่มความแข็งแรงนะครับผม เนี่ยมันต้องแปะสูงเพราะว่าเราปลูกห่างจากต้นแม่ไปหน่อยนะครับตามจริงอะประมาณคืบหนึ่งกำลังดีครับ พอเขาใหญ่แล้วมันจะเกินเป็นต้นเดียวกันเลย แทบไม่รู้เลยว่าเสริม ก็จะทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงดีนะครับ แปะสองฝั่งเลย ผมเอาเม็ดทุเรียนบ้านมาจิ้มไว้ไง นี่อีกขาหนึ่งครับผม ไม่รู้มันจะโตทันกันหรือเปล่านะครับ ต้นแม่เขาใหญ่หน่อย นี่เราก็เสริมไว้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเขาติดเราก็มาแกะผ้าออก เพิ่มความแข็งแรงนะครับผม หน้าฝนก็จะดูดีหน่อยนะครับ นี่ยอดมาเต็มเลย อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ยอดก็จะสวยหน่อย แก้วลับแลครับผม ไม่น่าจะมีใครเคยทานนะครับ สุดยอดมากพันนี้ คอยติดตามนะครับผม ฟินสุดๆ ตอนเย็นใบเขาก็จะหุบๆหน่อยนะครับ ถ้าตอนเช้าอ่ะใบเขาจะชันสวยมากเลย แต่บางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายตอนเช้า <laughs> แก้วลับแลครับ บรรยากาศก็เคลิ้มกำลังดีครับผม ไม่ต้องรดน้ำในช่วงนี้ สบายไปหน่อย เพราะว่าฝนมาช่วยครับ หน้านี้ก็จะพ่นพวกกันเชื้อราครับผม ใบเขาก็จะสวยหน่อยหน้าฝน ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม สวัสดีครับ